สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ช่องพริกไทยดำ Channel ผลการแข่งขัน badminton มาเก๊าโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า รายการ World Tour ระดับซูเปอร์ สามร้อย ชิงเงินรางวัล สามแสนเจ็ดหมื่น เหรียญสหรัฐรอบชิงชนะเลิศ เริ่มจากประเภท ชายเดี่ยว อัลวี ฟาฮาน มืออันดับ ยี่สิบห้า ของโลก และเป็นมือวางอันดับ ห้า ของรายการจากอินโดนีเซีย ชนะ จัสตินโฮ มืออันดับ สี่สิบห้า ของโลกจากมาเลเซีย สองต่อศูนย์ เกม ด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า ยี่สิบเอ็ดต่อห้า ประเภทหญิงคู่ เซียเปยซาง จับคู่กับฮองเอ็นซื่อ คู่มืออันดับ สิบสอง ของโลก และเป็นคู่มือวางอันดับ สอง ของรายการจากไต้หวัน ชนะ คาโฮโอซาวะ จับคู่กับ มาอิ ทานาเบะ คู่มืออันดับ หกสิบสาม ของโลก และเป็นคู่มือวางอันดับ เจ็ด ของรายการจากญี่ปุ่น สองต่อศูนย์ เกม ด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง ประเภทชายคู่ ยูนาดี อาลีฟ จับคู่กับ ลอยคิงยับ คู่มืออันดับ ยี่สิบสี่ ของโลก และเป็นคู่มือวางอันดับ สี่ ของรายการจากมาเลเซีย ชนะ ปากาสตามันกูตามา จับคู่กับมูฮัมหมัดเลซา ปาเลวี อิสฟาฮานี คู่คู่มืออันดับ แปด ของโลก และเป็นคู่มือวางอันดับหนึ่งของรายการจากอินโดนีเซีย สองต่อศูนย์ เกม ด้วยสกอร์ ยี่สิบสองต่อยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด ประเภทคู่ผสม มาทริส คริสเตนเซน จับคู่กับอเล็กซานดรา โบเอ คู่มืออันดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ของโลกจากเดนมาร์ก ชนะ จิมมี่ วอง จับคู่กับไหลเป่ยจิง คู่มืออันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ของโลกจากมาเลเซีย สองต่อศูนย์ เกม ด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก ประเภทหญิงเดี่ยว เฉินยูเฟย มืออันดับ ห้า ของโลก และเป็นมือวางอันดับหนึ่งของรายการจากจีน ชนะ ไลเน่ คริสโตเฟอร์เซน มืออันดับ สามสิบสาม ของโลกจากเดนมาร์ก สองต่อศูนย์ เกม ด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ